ดีครับ
ดีครับ
พบกับรายการ
เรื่องเล่าเช้าวันหนึ่ง
เรื่องเล่าเช้าวันหนึ่ง สวัสดีครับผม สุภกิจ พนักงานสวนสัตว์
อ่าฮะ
และ
ผมนายพานุสิทธิ์ จันโทอังคารฉุกเฉิน
แหมทำไมต้องอาคารฉุกเฉินครับ
จันโท ตังหมด
ก็เพราะผมเป็นพิธีกรจำเป็นนะครับ คือวันนี้จะมาถ่ายทำรายการพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวัน
ลอยค่ะ
ลอยกระทง
อือฮึ
ครับ แห่งชาติ
อ่าฮะ
เลยทีเดียว
ใช่
ก็ หัวข้อวันนี้ที่อยากจะสัมภาษณ์ คุณนุมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวันลอยกระทงบ้างครับ
ผมก็ ว่า คือประเพณีเลยเป็นการสืบทอดประเพณี
แมน
ที่แบบ
โอ้ยใช่
ดีอ่ะ
ดีโคตรดี
แต่ก็ยังไม่เข้าใจไอ้พวกที่แบบไปดราม่าบน Facebook
ว่า
ประมาณว่า อุ้ยไม่มีคู่ลอย Facebook อะไรเนี่ยประกาศหาบน Facebook ไม่ ยังไม่เข้าใจ
พ่อกับแม่มันไปไหน
อ้าวนั่นน่ะสิ
เขาอยากลอยกับใคร คำถามนี้ยังตอบไม่ได้ครับ
ครับ
ไม่มีคู่ลอยกระทงเขาอยากลอยกับใคร
เราต้อง
ถามผู้รู้
อ่าฮะ
ตัวแทนของวัยรุ่น
เรามีวันนี้เรามี
แขกรับเชิญ
วัยรุ่น อ่ะเรามีวัยรุ่นแขกรับเชิญตัวแทนมา
ไม่ใช่แขกไทยรับเชิญ
แขกรับเชิญ
สุรินทร์รับเชิญ
อ่าฮะเรามีตัวแทนมาสองคนเลย
ใช่
อ่ะ
เริ่มจาก
อ่ะท่านแรกเลย อ่ะฮะ
คุณ
เกศชฎาพรค่ะ
ชรา
ชฎาพร
ชราที่แปลว่าแก่
ชฎาพรที่แปลว่าชฎาพรผู้หญิงสวยค่ะ
ชราแก่ผู้หญิงแก่
โอเคค่ะชฎาพรค่ะ
ครับคุณชราพร
ค่ะ
ครับและคุณ MANOP ติงตอง
ไม่ใช่ค่ะ
มนุษย์
MANOP บุญจำนง
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
อะไร
อ้าวมัน สั้นไปอ่ะว่าไป
คำถามครับ ฝั่งนี้ครับฝ่ายหญิง
ค่ะ
คุณชราพรคุณมี
ชฎาพรเกศชฎาพรค่ะ
ความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเพณีวันลอยกระทงกับวัยรุ่นสมัยนี้
เอาความ เอาความคิดเห็นหรือจะเอาคำถามคะ
ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆครับ
ความเห็นส่วนตัวลอยกระทงมันก็คือการขอขมาอย่างหนึ่งนะคะ
ขอเข้ามาอะไร
มันขอขมาแม่คงคาอย่างหนึ่งนะคะคงไม่ใช่แม่โพธิ์ศพหรอกค่ะ
ฮะ
ว่า เกิดว่าในปีปีหนึ่งใช่ไหมคะเรา ล่วงเกิน
ซีเรียสซีเรียส
น้ำมา เอาน้ำมาแล้ว
น้ำ น้ำแตก
ก็ต้องขอขมาน้ำสักนิดหนึ่งใช่ไหม
อ๋อครับ
บางทีน้ำเนาะมันก็มันก็ทำให้เรา มีความสุขชีวิตชีวาได้
น้ำมีทำน้ำมีความสุข
มันก็ ใช่ไงใช่ค่ะ
ครับอุ๊ยดีมาก
เอาน้ำคุณน้ำทำให้มีความสุขไหมคะ
ใช่จริงๆ
ใช่ แล้วก็ต้องถึงเวลาที่ต้องขอขมามากใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วคุณคิดยังไงกับคนที่ชอบบ่นใน Facebook ว่าเฮ้ยไม่มีคู่ลอยกระทงเหงาจุงเบย
มันก็เป็นอีก feel หนึ่งของเขานะคะเพราะว่า
เหงาจุงเบย
อย่าพูดคำว่าจุงเบยให้ดิฉันได้ยินนะคะเพราะว่าดิฉันไม่ชอบเลย
เอาครับครับครับ
อย่า มันเป็นคำวิบัติมาก ช่วงนี้กำลังฮิตนะฮะ
ครับงั้นก็มาถามคุณมาต่อคุณเชิญพนุสิทธิ์ครับ
อ่ะคุณ MANOP มีความรู้สึกหรือความคิดเห็นยังไงกับการดราม่าบน Facebook ว่า ไม่มีคู่หรือ เกี่ยวกับวันลอยกระทง ของคุณ MANOP
ก็ ใน Facebook นะครับ ส่วนมากเขาจะบ่นว่าหาคู่ใน Facebook ว่าเออต้องการรับสมัครใครคนหนึ่งมาเป็นคู่ลอยกระทง ก็คือ
อยากมีผัวไปลอยกระทง
พวกนี้คือแบบโสดยังไงครับ เห็นคนอื่นเขาไปเป็นคู่แล้วเขาแบบอยากจะไปเป็นคู่มั่งอยากจะหาความสุขในวันลอยกระทงครับ
อ่า
ก็เลยประกาศหาคู่แต่มันก็ไม่มันก็จะให้คนอื่นเขารับรู้ทำไมครับประมาณนั้น
แต่มันก็ไม่ใช่อ่ะ
แล้วมันก็
ผมก็อยากประกาศเหมือนกันนะอยากมีเมียไปลอยกระทงมั่ง
ใช่
แต่มันก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่าการลอยกระทงบางทีถ้าคุณไม่ได้ไปลอยกับผัวกับเพื่อนแฟนเงี้ย
แรง
มันผิดป่ะคะมัน อ่ะ
ผัวเมื่อกี้ตูดนะ
กับ แล้วทีนี้แบบ สมมุติว่าเราไปลอยกับเพื่อนเงี้ย
อือฮึ
นี่มันคือมันจะลอยไม่ได้ใช่ปะมันจะทำให้
ใช่
เราการที่เราจะขอขมาแม่น้ำมันเสียไปใช่ไหมเราไม่ได้ลอยกับ
อือฮะ
เออ
อ๋อครับนี่ก็คือความเห็นของแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับคุณ
อ่าฮะ
MANOP ติงตองกับคุณเกศชลาพร
ชฎาพรค่ะ
ชดาพรนะครับ
อือฮึ
ก็
สรุปเลยแล้วกัน
คุณมีความคิดเห็นยังไงครับคุณพานุฟิต
ผมมา
จับดั้งทำไม
ก็
พอจะมีคติสอนใจหรือว่าความคิดเห็นดีๆให้กับวัยรุ่นสมัยนี้ที่ มองข้ามประเพณีลอยกระทงที่ต้องการจะขอขมาพระแม่คงคาเพียงแค่ว่าอยากลอยกระทงคู่กับคนที่คุณรักโดยมองข้ามพ่อกับแม่หรือคนในครอบครัวแค่ว่าอยากไปเที่ยวกับแฟน
อ่า ใช่เพราะว่า
ยังไงบ้างครับ
ก็คืออยากให้ ลองวัยรุ่น
กูด่าเขาเยอะแล้วอ่ะ
ลองให้วัยรุ่นไทยลองคิดใหม่คือแบบไม่จำเป็นต้องลอยกับแฟนหรอก เราก็สามารถปลดปล่อยทุกอะไรไว้ได้
ใช่ กูยังไม่ได้ลอยเลยเนี่ยอ่ะ
ขอขมาอะไรได้
ครับ
ลอยกับเพื่อนก็ได้ถึงเราจะยังเรียนอยู่พ่อแม่อยู่ทางบ้านเราก็
มองกล้อง
อธิษฐานอะไรเกี่ยวกับพ่อแม่ด้วยก็ได้อ่า
ใช่ครับ
อ่า
อย่างเช่นยังไงอะ
อ่ะ
ถามกูบ้างสิถามกูบ้างสิ
ก็ อ่าของคุณ
สำหรับคุณมีความคิดเห็นยังไงคะ
สุภกิจแล้วกัน
ผมเหรอครับ
ค่ะ ว่าแล้วเตรียมมา
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล
ให้ลอยลงสู่ทะเล
หายไป
เฮ้ยเราต้องเรียกกับกล้องด้วย
ให้มันอย่าคืนย้อนมา
ย้อน
ทิ้ง ไป C sharp minor diminished seven กดไม่เป็น
เออ
รักทำให้เรานั้น เสียใจ
มันนี่เสียเหมือนนะ
ไกล ไปไกลไม่มีอะไรต้องเหลื
มีอะไรต้อง ทิ้งแล้ว
ทิ้งแล้วทุกอย่าง
โอเค
ค่ะ
ครับ
ก็สำหรับ
สำหรับรายการวันนี้เราก็
วันนี้นะคะ
น้องเปิ้ล
ก็อาจจะมีประโยชน์บ้างและไม่มีประโยชน์บ้างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นความคิดเห็นของวัยรุ่นเราวัยรุ่นทุกคนนะคะ
นะฮะ
ความคิดเห็นของคนมันไม่ตรงกันหมดนะคะ
ก็ ไปลอยกระทงในครอบครัวบ้างนะครับคนในครอบครัวครับคนในครอบครัวสำคัญที่สุดครับ คนที่เขามาทีหลังเขาอาจจะไม่ได้รักคุณที่สุดนะครับเหมือนคุณไม่ได้ผิดคุณไปอยู่กรุงเทพมานานเท่าไหร่แล้วครับ
อืม
โดนเติบอยู่เหมือนกัน
โดนเติบแล้วเฮ้ยอย่ามาตัวกันหน่อยเลยไม่เชื่อหรอก
ไม่ได้ตัวไม่เคยเป็นใครเอ้ยเป็นคนตัวใคร
แล้วพวกคุณจะคุยอะไรกันเนี่ย
คุณMANOPครับวันนี้คุณ ได้ไปลอยกระทงกับครอบครัวแล้วหรือยังครับ
อ๋อยังเลยครับยังไม่มีโอกาสได้ลอยเคยลอยกับ
แต่ถ้ามีโอกาสก็
มีโอกาสก็จะลอยครับเอ้ยลอยมาแล้วรอบหนึ่งครับ
ครับ
นะฮะ
ลอยกับพ่อแม่
ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดี
แต่วันนี้ได้ลอยกับพวกเพื่อน
ครับดังนั้น อย่าอ้างว่าไม่มีคู่ลอยกระทงนะครับคุณพ่อคุณแม่รออยู่ที่บ้านพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
ถึง คุณ คิดว่า ไม่มีใครรักคุณแต่คุณยังมีคนที่รักคุณอยู่ข้างหลังนะครับลองมองดูเขาดีๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
สำหรับรายการวันนี้เราก็ ขอก็
ขอลาไปก่อนครับ
อ่า
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ปล่อยให้ไหล
ะไล
ไป ให้ลอยลง